สำหรับญาตินะครับที่ได้ไปหยิบกระดาษปากกามานะครับมาลองจด ตั้งแต่วิดีโอแนะนำ ชุดที่1ชุดที่2เรามาถึงชุดที่3ครับผมจะขออนุญาตครับ ขออนุญาตแบบฝากเลยครับฝากให้ญาติเนี่ยไปดู ไปลองคิดเองจดเองในเรื่องของการดูยุคก่อนตั้งแต่คนอยู่ในถ้ำคนอยู่ในป่า เราสร้างสรรค์เราเปลี่ยนยุคสมัยมาตามลำดับมีอาชีพใหม่เกิดขึ้น มีรถยนต์มีสมาร์ทโฟนมีการค้าออนไลน์มีทุกสิ่งเนี่ยเป็นเพราะคน เริ่มขึ้นมาครับมีคนแรกที่เริ่มมันขึ้นมาหลังจากที่พวกเราเนี่ยไปดูมาแล้วนะครับอยากให้ถึงครับ ว่าถึงเวลาหรือยังครับที่คนรุ่นของเราเนี่ย จะเริ่มอะไรบางอย่างที่ดีแล้วอยากให้พวกเราลองเปิดใจลองไปค้นว่า สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยคือเครื่องมือพัฒนาคนครับ ที่ได้ผลจริงๆรุ่นสู่รุ่นรุ่นต่อรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ย จนนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นแบบอย่างดีๆเกิดขึ้นในโลกเนี่ย คือให้ญาติชาวโลกเนี่ยได้มาดูว่าเอ้ยมันมีทางแบบนี้ทำอย่างนี้ก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะแน่นอนครับถ้าเราไม่มีองค์ความรู้ เราก็จะรู้สึกว่าบางครั้งเราต้องไปคดโกงเอาเงินบางครั้งเราต้องไปปล้นเอาแต่ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเราสามารถเปลี่ยนแสงอาทิตย์เนี่ยให้มันเป็นผลผลิตให้มันเป็นพลังงานรูปแบบอื่นๆได้ เราสามารถสร้างเครื่องมือสร้างระบบครบวงจรสร้างบรรยากาศนะครับในการทำงานที่ดีแล้วเกิดผลดีขึ้นมาได้ จะไปเป็นโจรทำไมล่ะจะไปเป็นคนที่คดโกงทำไมล่ะ มันถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะ ไม่คิดมากครับกดส่งต่อแล้วบอกต่อวิดีโอนี้ให้ญาติของเราผมไม่ได้บอกว่ากดส่งต่อวิดีโอแล้วบอกต่อเนี่ยญาติจะทำได้นะครับก็คือญาติจะต้องไปฟังซ้ำไปจดแล้วไปทำการบ้านมาจริงๆแค่6วิดีโอนะครับคิดง่ายๆครับแค่6วิดีโอครับ กดส่งต่อเลยครับอ่ะเรามาเข้าเนื้อหากันครับ สิ่งที่ผมจะทำให้ญาติเนี่ยได้เห็นว่า ช่องทางดีๆนะครับจะเกิดขึ้นมาได้ ในประเทศไทยสิ่งดีๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็คือมันไม่ได้เกิดจากการอะไรนะเราคิดไปเองว่ามันจะเกิด แต่มันเกิดจาก4ลักษณะแบบนี้ครับก็คือหลักสูตรอยากให้นึกถึงหลักสูตรต่างๆครับแต่ผมจะข้ามหลักสูตรประเภทที่รับเด็กเข้าไปแล้วไปเปิดทีวีให้เด็กดูแล้วเด็กก็พออยากไปโรงเรียนบ้างหรือหลักสูตรประเภทที่ยัดเยียดองค์ความรู้ให้เด็กๆแล้วก็ให้เด็กแค่มาจดมาท่องมากาข้อสอบบอกแนวข้อสอบ ผมขอข้ามหลักสูตรประเภทนั้นไปสำหรับหลักสูตรประเภทเหล่านั้นพี่อย่าโกรธผมนะผมไม่ได้วิจารณ์นะแต่ผมมองว่ามันเป็นหลักสูตรทำลายศักยภาพของคน แต่หลักสูตรประเภทที่ฉลาด ฉลาดให้ผู้สอนหรือครูเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีชี้นำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความกระหายที่อยากจะเรียนรู้ กระหายที่อยากจะลงมือทำคือคิดในสมองเข้าใจดีแล้วออกแบบลงมือทำแล้วก็ลงมือทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นรวมถึง ร่วมลงมือทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยความซื่อตรงจริงใจด้วยการที่รู้ว่าเราเนี่ยจะไม่ร้ายไม่เสียทั้งต่อตนเองและผู้อื่นแล้วต่อผลที่จะเกิดขึ้น ต่อเนื่องในภาพรวม พี่ๆน้องครับอยากให้ไปลองทำการบ้าน เรื่องนี้เรื่องหลักสูตรนี้ด้วยตนเองแต่ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะสร้างหลักสูตรขึ้นมาจริงๆแล้วก็คำว่าหลักสูตรนี่แหละ ที่จะช่วยสังคมและประเทศชาติได้จริงๆเว้นแต่ว่าเราต้องผมไม่ได้บอกว่าหลักสูตรในโลกหรือในประเทศไม่ดีนะครับ แต่หลักสูตรอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ส่งเสริม ให้เริ่มจากสมองจนถึงลงมือทำมันเหมือนกับแน่นอนเราสามารถสร้างหลักสูตรวิศวกรรมเพื่อผลิตวิศวกรได้แต่ถ้าเราสามารถสร้างหลักสูตรสร้างกระท่อม หลักสูตรสร้างสะพานหลักสูตรสร้างถนน หลักสูตรรวมทีมงานในการสร้างถนน หลักสูตรรวมทีมในการสร้างคนเนี่ยให้สามารถร่วมงาน ร่วมใช้ชีวิตสร้างสรรค์กิจกรรมการงานต่างๆได้ด้วยตนเองถ้ามีหลักสูตรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะดีไหมครับ ข้ามข้อ1ที่ว่าหลักสูตรไปนะครับต่อไปครับ ไปสู่ อันที่2คือชุดเข้าใจหรือชุดความเข้าใจ ดูวิดีโอผมก็ได้ครับชุดอื่นๆที่ไม่ใช่6ชุดนี้นะครับก็ไม่ดีเท่าไหร่ก็เป็นชุดความเข้าใจที่ผมสร้างขึ้นแต่นึกภาพครับเราสามารถสร้างความเข้าใจลำดับที่1 2 3 4 5 6แล้วแต่นะครับเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจและดีขึ้นในเรื่องนั้นๆได้เขาเรียกว่าชุดความเข้าใจ ในโลกนี้มีคนที่สร้างชุดความเข้าใจเยอะมากแต่นี่คือสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อประกอบเข้าเป็นเครื่องมือพัฒนาคนได้ต่อไปครับชุดที่3ครับชุดประสบการณ์คนต้องลองก่อนครับการที่พวกเราไปลองครับจดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ไปลองวันแรกผมบอกว่ามันคือการเคาะสนิมมันไม่ดีเท่าไหร่หรอกเราต้องฝืนตนเองหน่อยแต่การที่เราไปเติมความสนุกเติมความรักความรู้สึกดีเข้าไปในการทดลองที่เราออกแบบเองมันจะเกิดประสบการณ์ขึ้นกับตนเองครับเคยเห็นไหมครับคนที่เวลาไปสมัครงานแล้วมีคนถามว่าประสบการณ์ในการทำงานของคุณคืออะไรประสบการณ์สำคัญมากครับแต่ประสบการณ์เป็นสิ่งที่เราสร้างได้ทำให้เป็นประสบการณ์ที่มีคุณภาพได้ ด้วยการออกแบบดีๆครับแล้วเรายังมอบชุดการสร้างประสบการณ์ดีๆเนี่ยให้แก่กันได้อยากพัฒนาคนถ้ามีใครถามผมว่าอยากให้ประเทศไทยเจริญทำยังไงดามพูดมาเยอะเหลือเกินหลายวิดีโอพี่ๆน้องๆครับสร้างทีมงานคัดบางคนดีๆอ่ะแบบเขาสมัครใจมานะแล้วเน้นไปที่ให้สร้างกิจกรรมการงานดีๆพร้อมปัจจัยเสริมดีๆเนี่ยไปช่วยญาติให้ญาติของเราเนี่ยมีกิจกรรมการงานดีๆมารองรับเวลาของชีวิตมาเติมเต็มเวลาของชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะติดในสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเรามีกิจกรรมการงานดีๆมารองรับเวลาของชีวิต ชีวิตก็ดีขึ้น ช่วยสร้างสรรค์บรรยากาศดีๆให้กับญาติของเรานะครับพร้อมกิจกรรมการงานดีๆโอ้โหประเทศไทยจะพัฒนาแบบ ยั่งยืนมากๆผมก็จะเอาคำตอบนี้ ยืนหยัดไว้นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าญาติๆที่มาดูแค่วิดีโอเดียว อาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าดูทุกวิดีโอแล้วก็จดออกมาจริงๆทำจริงๆพี่ๆน้องครับส่งต่อไปเลยครับสำหรับท่านให้ไปถึงท่านที่ มีกำลังและโอกาส ไปลองลดข้อเสียในตนเองไปลองเพิ่มข้อดีในตนเองท่านมีเงินมีทรัพยากรอยู่แล้วก็จะเป็นข้อที่4ครับ ชุดช่วยลุย เพื่อให้เข้าใจผมจะบอกว่าการที่เราเข้าใจทั้ง4ชุดที่ผมว่ามานี้แล้วนะครับตั้งแต่หลักสูตรเนี่ยเข้าใจมาหมดแล้ว ถ้าผมมีโอกาสนะครับพี่ ถ้าผมมีเงินมีช่องทางพี่ๆให้โอกาสแล้วนะครับมีพื้นที่มีทีมนะครับผมก็จะสร้างแบบอย่างของการทำงานและใช้ชีวิตดีๆขึ้นมาจากแบบอย่างของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีนั้นผมจะจดออกมาทำออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้หรือภูมิปัญญาผมจะนำองค์ความรู้และภูมิปัญญานั้นไปบรรจุลงในตำราและสื่อญาติสามารถมาดูได้นี่คือจุดที่1ที่ผมจะทำจุดที่2ก็คือ ผมจะทำเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยอยากให้มองถึงเด็กคนหนึ่งอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลเขาเข้าไปในศูนย์แห่งนั้นเขาก้าวมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลนึกถึงเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเด่นดังมากๆตอนนี้เธออยากเป็นนักร้องนักเต้น เธอเข้าไปในศูนย์แห่งหนึ่งศูนย์แห่งนั้นผลักดันเธอจนมีชื่อเสียงระดับโลกเป็นคนไทยครับ มีชื่อเสียงระดับโลกในเรื่องของการร้องการเต้นก็ผ่านศูนย์แบบนั้นแปลว่าอะไรครับผมอยากสร้างศูนย์ที่ส่งเสริมให้คนเนี่ย มีคุณสมบัติครบถ้วน3อย่างก็คือเก่งดีใจบุญในด้านต่างๆคือเป็นคนที่เก่งในด้านเป็นหมอแต่เป็นหมอที่มีความใจบุญมีความดีงามในตนเองด้วยออกมาสู่สังคมครับแต่มันไม่ใช่แค่หมอนะทุกอย่างเรายังสามารถ ผนึกความสามารถในเรื่องของงานช่างการเกษตรปัญญาประดิษฐ์การแพทย์การอ่านเกมการมีภูมิปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเข้าด้วยกัน จากนั้นสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ดีกว่าได้ เราสามารถทำได้ครับด้วยศูนย์อย่างที่ว่าเท่านั้นยังไม่พอครับเราอยากให้ชุมชนหมู่บ้านหรือตำบลแห่งหนึ่งเนี่ยคนเรารักกัน สามารถที่จะ ดึงพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านำมาเป็นผลผลิตต่างๆสร้างให้ดินน้ำลมแดดพืชทำงานร่วมกันเกิดอาหารที่ดีรู้จักการก่อสร้างรู้จักการทำบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้มันดีคนเรามีความรักมีความซื่อตรงจริงใจมีความจริงใจซึ้งใจต่อกันเป็นกลุ่มญาติมิตรที่จริงใจซึ้งใจเกิดขึ้นในหนึ่งตำบลพี่ๆน้องๆครับบางทีญาติไม่มีสว่าน บางทีญาติผลิตไขควงเองไม่ได้ต้องซื้อราคาแพง ไม่มีเครื่องมือช่างพิเศษญาติไม่มีองค์ความรู้ที่จะผลิตโซลาร์เซลล์ได้เองแต่พี่ครับประเทศไทยสามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นได้ผมนึกขอเงิน ขอทีมงานขอที่ดินขอช่องทางและโอกาสผมจะสร้างสภาพแวดล้อมแบบอย่างที่ดีแบบนั้นพร้อมเครื่องมือที่ผมกล่าวมาทั้งหมดครับตั้งแต่สื่อตำราตั้งแต่ศูนย์นะครับจากนั้นเราจะสร้างชุดทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ยไปช่วยญาติทำได้หลายรูปแบบครับช่วยญาติเท่านั้นยังไม่พอครับเราช่วยตำบลนั้นพึ่งพาตนเองแบบเข้มแข็งครบวงจรได้ดีแล้วสามารถงอกนวัตกรรมสามารถที่จะผลิตทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ย ไปช่วยตำบลอื่นชุมชนอื่นครอบครัวอื่นได้อีกโอ้โหพี่ๆน้องครับอยากให้หยุดตรงนี้ครับแล้วก็คิดให้ดีว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะเป็นช่องทางดีๆให้กับประเทศไทยได้ยังไงครับอยากให้ลองตอบด้วยตนเองครับ ทั้งหมดครับโอกาสอยู่ในมือเราครับ แค่ กดส่งต่อวิดีโอนี้ไปครับสำหรับผม ก็จะ อันนี้นะครับถึงต้องมีวิดีโอที่ 3/1 นะครับก็อยากจะให้ญาติเนี่ย เปิดใจสบายๆครับแล้วก็ไปดูครับเราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจะทำได้ยังไงนะครับแต่ถ้า มีทีมงานที่มา อย่างถามว่า สมมติว่า ผมตายไปพี่ตายไปแบบเร็วๆนี่แหละนะครับ เราถามว่าโหดามตายไปแล้วคนที่คิดเรื่องนี้จะมีไหมพี่ๆน้องครับสร้างทีมงานขึ้นมาเลยครับมาดูวิดีโอต่างๆผมแล้วมาดึงจากเหล่านั้นเนี่ยมาเติมคือเรายกตัวอย่างว่า เราจะสร้างอย่างวิดีโอที่ 3/1 เนี่ยผมจะบอกเลยว่าโครงการดีๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ญาติแค่ไปดึงความรู้ในวิดีโอของผมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเติมเข้าไปแล้วคิดต่อเองครับพี่ครับผมเป็นคนที่ไม่เก่ง แค่มีความรู้กับความสามารถระดับปานกลางออกแนวต่ำกว่ามาตรฐานนิดๆด้วย นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมทำได้ก็คือผมมองผมพลาดแล้วผมเริ่มใหม่ผมอยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะ เราเกิดมาชาตินี้เนี่ยถึงจะไม่ตายไปแบบอะไรนะ ตายแล้วไปตกนรก ตายแล้วแบบ ในฐานะที่เราได้เคยทำร้ายคนอื่นเอาไว้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมไม่อยากคือผมสารภาพง่ายๆอย่างนี้แล้วครับพี่สมมติว่ามีคนโกง ผมไม่ใช่คนที่อยากไปส่งเสริมคนโกง ผมก็ไม่ใช่คนที่อยากไปทำร้ายไปจับผิดไปแจ้งความไปดำเนินคดีกับคนที่โกง แต่ผมมองว่าทั้งหมดเป็นญาติผมอยากขอโอกาสประเทศไทยขอสร้างแบบอย่างและเครื่องมือดีๆไปช่วยญาติ ไม่มีใครอยากขึ้นชื่อว่าเป็นคนคดโกงหรอกครับพี่ครับ ถามใจตนเอง จะบอกต่อวิดีโอนี้โดยไม่คิดมาก จะพอเป็นไปได้ไหมครับวิดีโอผม ไม่เข้าใจแต่ถ้าไปฟังซ้ำไปจดออกมา แล้วมานั่งนึกดีๆรักตนเองอาบน้ำพักผ่อนให้สบายแล้วลองนึกอย่างนี้3วัน4วัน5วันลองนึกเอาใจมานึกแค่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้าใจได้ทุกคนไม่ยุ่งยากมากเกินไปแปลว่าอะไรครับไม่ต้องรอให้ตัวเองเข้าใจครับ บอกต่อแนะนำส่งต่อวิดีโอนี้ไปเลยครับกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้อะไรนะครับกดไลค์ยอดไลค์มันก็เยอะถูกไหมพี่กดแชร์โอกาสที่คนอื่นมาดูเนี่ย ก็จะเยอะขึ้นพอกด Subscribe คนติดตามก็เยอะขึ้นโอกาสแน่นอนครับวิดีโอต่างผมก็จะทำต่อไปอีก อยากให้ไปดูวิดีโอในอดีตด้วยวิดีโอใน list ต่างๆนะครับพี่ครับเราเกิดมาเราตายอยู่แล้วอะถ้ามีโอกาสที่เราจะ ทำบุญทำบุญได้ด้วยการแค่บอกต่อยังไม่ต้องไปทำเลยนะครับแค่บอกต่อ ขอกันครับ